งกะทิสายบัว โอ้ยน่ากิน ส่วนอันนี้เป็น
ต้มยำขาหมู
ต้มยำขาหมู จัดไปหนึ่ง เปิดฝาหม้อแทนแทนแทน แกงเทโพจ้า อู้น่ากินไปหมดเลย ค่ะ เปิดค่ะ อันนี้ แกงพะแนง
หน่อไม้ไก่
หน่อไม้ไก่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ต้ม จืดมาละยัดไส้โอ้น่ากินจังเลย น่ากินทุกอย่าง
สายบัว
แล้วก็ แทนแทนแทน
ไชโป๊
ต้มจืดหัวไชโป๊กระดูกหมู
กระดูกหมู
อันนี้กินมีประโยชน์นะคะ วันนี้เมนูแกงเยอะแยะเลย
ยังไม่เยอะยังไม่มาไม่ครบ
ต้มจับฉ่ายอีกได้อีก อันนี้ล่ะคะ อุ้ย อันนี้พะโล้ หม้อนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ มีหลากหลายเลยนะคะ พาเพื่อนๆมาชม
มาไม่ครบ
ยังมาไม่ครบด้วย ลุงบอกยังมาไม่ครบด้วย อันนี้ก็จะเป็นแกงมะรุมค่ะอู้น่ากิน แกงส้มมะรุมค่ะ น่ากินทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยนะคะ น่ากิน นี่ก็จะจัดเมนูนี้ค่ะ